อ้าวมาแล้ว
ไปนะผมชื่อแมน
<laughs> ครับสวัสดีครับอ้าว ก็มาแล้วพี่สาวผมก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ แกเวลาทำอะไรแกก็จะ เป็นอย่างนี้แหละ นี่ นี่ก็อีกคนหนึ่ง นี่ครับ พี่สาว ส่วนทางนู้นก็ <laughs> ใครก็ แต่ก่อนไม่ค่อยยิ้มนะครับ แต่พอติดหนี้ครับปุ๊บยิ้มออกเลย
จะไปตาม น้องชิน
<laughs> มา
ไปตามน้องชินเรื่อย
อืม อืม <laughs> เออ
ใจเย็นๆนะคนขับใจเย็นๆนะ
อืม
มาอยู่บ้านนี้แล้วไม่ต้องพยศ ไม่ต้องพยศเลย
อืม
แมน แล้วก็จะให้กินเหล้าเรื่อยๆกินเบียร์เรื่อยๆ
เออ กินเบียร์เรื่อยๆกินเหล้าเรื่อยๆไม่ต้องห่วง
ไอชินเข้าใจเย็นแล้ว
อ่า
อยู่บ้านหลังนี้เราไม่ต้องพยศ ต้องใจเย็น ใจเย็นเหมือนกับน้องชิน
<laughs> เออ อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่รู้ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องแล้วตอนนี้ ก็ อ่ะ นี่ครับ กำมืออย่างเร็ว ก็ ไม่เชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ เพราะมัน เป็นอย่างนี้ครับ เป็นลักษณะนี้
หนูอยากไปอาบน้ำมนต์
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปต้องห่วงหรอก
อยากไปอาบน้ำมนต์
เออเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวพาไป ทำงานก่อน ทำงานก่อน
ก็ไปอาบเออ
เละๆเลยก็ตู้
ไปอาบ
อี
หนูจะพยายามใจเย็น
อ่าทำงานก่อนทำงานก่อน ใจเย็นทำงานก่อน
ไม่ต้องพยายามหรอกใจเย็นๆเลยนั่นแหละ
อ่าอ่า เดี๋ยวจะพาไปอาบไม่ต้องห่วง นี่ครับ ก็ <laughs> ชุบ บางชุบเป็นไรอ่ะ <laughs> ฤกษ์งามยามดีครับผม เป็นวันที่สองของมกราคมครับ ก็ ทำการไหว้รถ เนาะ ไหว้รถก็ ให้หากินแบบเจริญรุ่งเรืองครับ ก็ไม่ใช่เป็นเจ๊กหรอกครับ ก็เป็นเขมรนี่แหละ แต่ พยายามทำให้มันเหมือนเจ๊กครับ เห็นเจ๊กเขาทำแล้วเขารุ่งรุ่งเรืองเนาะ เราก็ทำตามเขาไป อ่ะอ่ะ ฮึบฮึบใครมาอีกแล้วเนาะ ถามหน่อยสิใครมาอีกแล้วใครมาอีกแล้ว ฮะ ถาม ถามใครมา เออนั่นน่ะใครมาน่ะนะใคร เออตอบด้วย <laughs> อ่าสา เออ ได้กินเหล้ากินเบียร์แล้วก็เมา ก็ อย่างนี้แหละ
หาแม่ไป
นะ
หาแม่
พูดได้เอง
อย่ามาเอาเข้าไอ้นี่ทำไม
แล้วจะเดินหนีทำไม น่ะนะโอ้ยแล้ว เออ
อ่าผมนะ
เอา พวงมาลัย
เมน
โอ้ลืมถามเลขเดี๋ยวเมื่อกี้นี่
ก็นี่ไงเลขนี่ไง
พวงมาลัยคลองไป
เออลืมถามเลขเดี๋ยวเอามัดหน้ารถนั่นแหละ
พวงมาลัยคลองไป
มัดไป <laughs>
เขาจะไปตามน้องชินเรื่อยแต่นี่เขาเป็นพี่
เออ
เน้นเป็นพี่ น้องชินเป็นน้อง
นู่นหนีบนู่นนะ เออดึงมาวะ อ่านเละ
ไม่ต้องด่าอนุโดดาวเรือง
ไปจ้าเขานะ
เดดาวเรืองก็ใส่มัด
ใส่ข้างใน
เออ
ใส่ข้างในเราเรือ
เน่เน่เน่เดี๋ยวไปดึงทะเบียนฉันขาดด้วยนะนะ
เออ
โอ้ที่เสียบเยอะแยะนะ
นั่นแหละหนีบข้างนั่นแหละ ได้อยู่มั้งนิดหนึ่ง
อืม
ชินกับเมนใช่ไหม
นั่นแหละ
ใช่ไหม
นะ
นั่นนั่น
เอาใครชินกับอะไร
โอ้ตายแล้ว ชินกับแมน
เอ็งว่าชินกับอะไรเมน
เมนเมน
พยศพยายามดึงไว้แต่มัน้ยังพยศอยู่
เอาให้ใส่ข้างหน้าตรงนี
ตรงนี้แหละ
คนทำต้องใจเย็น
เขาให้ใส่ตรงนี้
เอ๊ะข้างหน้ารถเหมือนกันเราไม่ได้ใส่ข้างในรถเมื่อไหร่ อืม
เอา
ๆมันพยศ
คุณน่ะเข้าไป
อืม
มาอยู่บ้านนี้แล้วไม่ต้องพยศ
ไป ไป
ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆเหมือนน้องชินนะ แมน
คอเซ็นเตอร์ โอ้เสียตังค์
ทูบเลย ไม่จุดทูบเหรอ
ก็เขาจุดแล้วคุณจะจุดอะไร
จุดดะมุรดนะ
ชุบ
ชุบขึ้นใส่ไปขึ้นไหว้ไป
มาเองน่ะ
เออ
โอ้ย ห้อย ห้อย ไม่ห้อยก็วางข้างหน้าก็ได้ หนาวเจ็บมาหนู
เบลอเลยใช่ไหม พาไปรดน้ำมนต์
ใช่หากินเจริญรุ่งเรืองครับ
จะนั่นเลย ไม่ต้องไปพยศมากไปอยู่นี่เลย
ไม่บอก
พยายามดึง
ได้อยู่ครับ
อืม
เรายาปลาปิ้งกับข้าวอิ่มน้ำสำราญ ปู่ย่าตายาย แม่ย่านาง อ่า และทีนี้ก็บุก หากิน อย่างเดียว อ่า
เอาถึงเอง ไป นั่นแหละ
ก็ใส่เนี่ย
เออ เอาแมวมันล็อกนี่
ไอ้แม่มันยังไม่เปิดเนี่ยใส่ไก่นั่นไว้ก่อนว่า
เออแขวนข้างหน้านี่
มันไม่ได้เปิด
แขวนข้างหน้าข้างหน้าพวงมาลัยข้างหน้าน่ะนะ นี่น่ะไอ้ตรงไอ้นี่น่ะ
ใส่กับกระจกพอ
นี่นะใส่กันนี่นะเออนั่นแหละ
นั่นแหละ
ใส่กับพวงมาลัย ว่านี้ โอ้ยจองตู้ตัดเตียง ครับ อยู่ครับพ่อแมวนี่แหละ
เฮ้ยไก่กี่โมงไหลเฮ้ย กี่โมงไหล
ครับหลับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ